เอิ่นกอกกอก จังได๋ล่ะ
เฮ้ยเฮาก็พอพี่น้อง
ได้ล่ะเดี๋ยวอย่าเฝ้า เก็บภาพก่อน
มาถ่ายทางผีพี่
เก็บภาพก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เก็บเลย
พี่น้องเอ้ย มานำกัน10กว่าคนเนาะ
มันเห็นแต่เผิงแดงจ้ะพี่น้อง ได้เผิงแดงบดดินเห็นอยู่อันป่าอันไฟใหม่ละ อุ้ย มาสร้างเหลือแต่ มาสร้างเหลือแต่ ว่าหมานแดงกะแดงอยู่ดีเนาะไอ้เนาะ
เดี๋ยวจังได๋พี่น้อง มาสิบ่หมานแน่พี่น้อง
พี่น้องมาพอแล้วจ้ะละโงก ละโงกสีส้มเนาะแล้วก็มีอยู่จ้ะพี่น้องอุ้ย คุณน่ะขา สองดอกเลยพี่น้องอยู่ไกลกันนี่ล่ะจ้ะ แกลกแหกหมานของผู้จ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง
ค่ะสวัสดีพี่น้องป้องไป FC ช่องคู่หมานทุกท่านทุกคนค่ะทั้งในและก็ต่างประเทศค่ะพี่น้องวันนี้พาเขาป่าเช่นเก่าเช่นเดิมค่ะ
มาผู้สองตาดเนาะวันนี้เนาะ
แม่น
มานำกันหลายคนพี่น้อง
มาหอดกระแจงแล้วล่ะเนาะ
แจ้งครับขึ้นฮอดผู้ปิดไฟพี่น้อง
<laughs> แต่ว่าก็ยังคึมๆคึมเบิดมือจ้ะพี่น้องมานี่แต่ว่าเหมือนฝนจะตกกะบ่ทันตกจ้ะ
ครับไปลุ้นไปชมกันเบิ่งพี่น้องว่าสิได้สิมันบ่เนาะมื้อนี้เนาะ
จ้าวันนี้วันที่
14
14 พฤษภาคม 2568ค่ะพี่น้อง
ครับผม
ตรงกับวัน พุธค่ะ
วันพุธ
ค่ะไปพี่น้องค่ะพาไปลุ้นค่ะว่าเทิงผู้สองตานี้สิเป็นคือเขาซาเขาลือบ่เนาะว่าเห็ดละโงกสิออกบ่เห็ดผึ่งแดงสิย่างบ่ไปค่ะ แกลกแหกหมานของผู้จ้าพี่น้อง ขึ้นผู้สองตาจ้ามันนี่สวยงามมากเลยเห็ดผึ่งแดง ผึ่งแดงดอกนึงจ้าสวย ผึ่งแดงจ้ะพี่น้องขาลายจ้ะสวยๆจ้ะ ดอกนึง อีกดอกนึงจ้ะพี่น้องมือเดียวกันจ้ะ อีกดอกนึงทั้งพี่น้องอุ้ย แบบตุกๆเลยจ้ะ สวย
ว้าว ปาดพี่น้อง ออกไม่เรียวเลยเนาะ
นี่ดอกนี่นี่เอาตัวนี้ก่อน นี่ เอาก่อน
ออกไม่เลยพี่น้อง ใหม่เนาะขีดมาเอาดอกเถา
ตัวนี้แล้วแต่ขา
เดี๋ยวดอกนมมันนี่สองจุ่ม
หนาค่ะ เบิ่งคักๆ กันได้นี่ บ่ทันได้เบิ่งคักได้นี่
พี่น้อง ว่าสิบ่เห็นเนาะ
คนมานำกันหลาย
มานำกัน บ่กินพี่น้อง เหลืออยู่สองดอกพี่น้อง
ทางไหนน่ะ
กรอบๆ เนี่ย นั่นดอกหนึ่ง ส่วนกล่อง นี่
เห็ดดินอีกจ้ะพี่น้อง สวยๆ บดดินจ้ะ ดอกงามๆ บดดินพี่น้อง งามๆ เผิ้งแดงจ้า หนึ่งดอก อ้าย เผิ้งแดงอยู่นี่ดอกหนึ่ง คือบ่พากันเห็น บดดินแบบสวยจ้ะพี่น้อง เห็ดบดดินงามๆ พี่น้อง สวยงาม น้องเอ้ย เคลียร์มาถืกละโงก นี่จ้ะ บ่ได้ถ่าย เคลียร์มาถืก ก็เลยเก็บเอาเลย เผิ้งแดงออกใหม่จ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่ง พี่น้องมาพ้อแล้วจ้ะ ละโงก ละโงกสีส้มเนาะจ้ะ มีดก็อยู่กับอ้ายลาว อ้ายลาวย่างไปก่อนแล้วจ้ะพี่น้อง จ้ะ นี่ สวยๆ เลย พ้อกันจนได้ แดงดอกสวยๆ จ้าพี่น้อง หนึ่งดอก ดอกที่สองจ้ะ อยู่ใกล้กันนี่แหละจ้ะ พี่น้องเอ้ย เผิ้งแดงออกใหม่ๆ เหลือพี่น้องเพิ่น ผู้เพิ่นมาก่อนเพิ่นบ่เห็นเนาะ อุ้ย คู่กันเลย อุ้ย พี่น้องเอ้ย กำลังสิข้ามไปฝั่งพุ้น เห็นเห็ดเผิ้งดอกน้อยหนึ่งจ้ะ เห็ดเผิ้งแดงขาลาย อุ้ย พี่น้องเอ้ย เผิ้งแดงจ้า ออกใหม่พี่น้อง จะเป็นงามค่ะ เห็ดตุกปุกอยู่ เก็บเลยค่ะ
โอ้ย พี่น้องเพิ่นเหยียบเพิ่นบ่เห็นเนาะ
เนาะ ออกใหม่เนาะอ้ายเนาะ
เนี่ย ดอกคูเลย เขาเตะ โอ้โอ้โอ้
เปียดเลยนี่
สวยๆ เลยพี่น้อง
ไม้อ้ายลาวเคยหมานกะ เขาเจ้าเอาแล้วอ้าย บ่แม่นว่าบ่ออกเด้ เจ้าเอา เดี๋ยวดอกหนึ่งนะ เอาไม้ขึ้น ที่ใต้ไม้อีกดอกหนึ่ง
ใช่
นั่นล่ะ มองหันล่ะ นี่
ตัวนี้มั้ง
หือ เอาไม้ตัวนี้ขึ้น ท่อนไม้ตัวนี้ขึ้น อันดีนะ
อ๋อ สวยอยู่ นั่นน่ะดอก
แม่น
เอ้า
หัวหลุดจ้อย
หลุดบ่เด้อคุณ ให้กระตาหน่อย
พุ่นอยู่พุ่น เห็นเห็ดก็เลยเอาไว้พุ่นเนาะ ใส่กระตาอ้ายเลยก็ได้ เป็นหยัง
ว่าอยากแยกชิ้นส่วนเลยนะ ได้ส่วนบ่นะ
บดดินงามแฮงพี่น้องเอ้ย พุ่น ออกใหม่ๆอยู่ จุ่มนี่แฮงงามจ้ะ อุ้ย สวยมาก ดินสวยๆอีกจ้ะพี่น้อง ออกใหม่จ้ะ บดดินพี่น้องเอ้ย ก็แม่นงามคักนะ ดอกหนึ่งพี่น้อง ไม้ที่เคยได้มาก่อนจ้ะ อีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง หลายดอกอยู่ตรงนี้ เกิดขึ้นมา โอ้ย พี่น้องเอ้ย กำลังเป็นจีขึ้น สิปกไว้แล้วจ้ะ ม่วนนี่มันหน่อยโพดเนาะ แล้วก็มีอยู่จ้ะพี่น้อง อุ้ย พุ้นน่ะ ขาเพิ่น อุ้ย สองดอกจ้ะพี่น้อง อยู่ใกล้กันนี่ล่ะจ้ะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เห็ดบดดินงามงามจ้ะ น่ะ แกงแซ่บเด้อนี่จ้ะพี่น้อง หรือฝั่งทางบุณฑริกเขาเอิ้นว่าเห็ดเผิ้งบดเนาะจ้ะ รสชาติก็สิคือเห็ดเผิ้งนี่แหละจ้ะพี่น้อง แซ่บหวานจ้ะ เห็ดบดดินงามๆจ้ะพี่น้อง โอ้ย งามแฮง อุ้ย ละโงกคือมีผู้เดียวเนาะพี่น้องเอ้ย แนมหาไสก็บ่เห็น เผิ้งแดงจ้ะพี่น้อง ไม้เคยได้ มาเทื่อนี้ก็ได้อีกอยู่จ้ะ ใกล้กันอีกดอกหนึ่งจ้ะ โอ้ หอยบ่แม่นตัวนี้พี่น้อง อุ้ย ดอกหนึ่ง อุ้ย เป็นแฝดจ้ะ เป็นแฝด อีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง อยู่ใกล้กันนี่แหละจ้ะ ผึ้งแดงจ้ะพี่น้อง ผึ้งแดงขาลายดอกงามๆจ้ะ งามๆ พี่น้องเอ้ย อ้ายลาวเอิ้นไปหาหยังมาตำผึ้งแดงพอดีจ้ะ สองดอกงามๆจ้ะ อุ้ย ขา ขา พี่น้องขา อุ้ย พุ้นจ้ะ งาม โอ้ย แต่เพิ่นเห็นละโงกอยู่ทางพุ้น ทางนี้ก็มาบดดินงามๆเนาะพี่น้องเนาะ แบบสวยจ้า บดดินพุ้น แบบงาม ปุดดีงามแห้ง เอิ่นกอกกอก จังได๋ล่ะ
โอ้ยเฮาก็พอพี่น้อง
ใช่ล่ะเดี๋ยวอย่าเฝ้า เก็บภาพก่อน
มาถ่ายทางผีติ
เก็บภาพก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เก็บเลย
เฮ้ยพี่น้องเอ้ย พอแล้วพี่น้อง
แต่ว่า เห็นมานำทางอยู่ได้หรือสิมีสายนี่บ่จัก
แม่น มานำกัน10กว่าคนเนาะ
แม่น
โอ้มานำ
เพิ่นก็ได้เด้
แม่น
เพิ่นเห็นอยู่
แต่ว่า <laughs> ผมก็เห็นพี่น้อง
แปลว่าเพิ่นเห็นแต่ผึ้งแดงจ้ะพี่น้อง ได้ผึ้งแดงบดดินเห็นอยู่อันป่าอันไฟไหม้ละ เก็บไอ้
ขอผึ้งแดงเนาะ
มื้อนี้ตำแต่สีแดงๆพี่น้อง อันละโงกนั่นพี่น้องมานำกันเพิ่นละตำดีๆเนาะอ้ายเนาะ
<laughs> มันไผมันมันเนาะ
แม่น แปลประมาณแต่สีแดง
เป็นสิแม่นเจ้าของเพิ่น
แม่น
รับประทานไปเนาะ ขาเพิ่นก็แซ่บคือกันพี่น้อง
ยังอีกอยู่
เกิดใหม่ก็มีเนาะ
แม่นจักแนวใดเฮ็ดปีนี่พี่น้องเอ้ยเดาสถานการณ์บ่ถูก
ไปเรื่อยๆเอาคักๆขึ้นมาก็ย่างชน
อุ้ย มาสร้างเหลือแต่ อุ้ยเอาได้อยู่บ่ล่ะ
เสียซะ เฮ้ยพี่น้อง
มาสร้างเหลือแต่ ว่าหมานแดงกะแดงอีหลีเนาะอ้ายเนาะ
เหลือได้จังได๋พี่น้อง
เฮ้ยจ้ะ มาเก็บหอดผับ
เหลือเพิ่นเนาะ
อุ้ย
บ่สิบ่หมานเด้พี่น้อง
สมชื่อคือเก่าหั่นล่ะ
สวยๆนะ
จ้า
เหลือเล็ดลอดสายตาเพิ่นเนี่ย เพิ่นว่าไปป่าไผ่ไฟเด้อเพราะว่ามื้อเช้า ว่ากันนี้จากเฮ็ดเพิ่น เฮ็ดออกมานี่ทางขึ้นพี่น้อง
ได้คือเก่า
ได้คือเก่า
คนมันหมาน
มันหมาน
เฮ็ดบ่เบิดเก็บอีก
อุ้ย สวยคือเก่า หันมาไหม
เนี่ยเห็นบ่ ขึ้นใหม่ก็มีได้พี่น้องเอ้ย จะมันแนวใด
สวยแท้พี่น้อง
ไปจ้าพี่น้องสิพากลับบ้านละจ้าบัดนี้ก็ละโงกบ่ได้ทอ
บ่บูมเนาะ
เออบ่ทอเห็ดผึ้งแดงเนาะส่วนมากเขาสิไปตำเห็ดผึ้งแดงเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับผม อันนี้กระตาของ เลขาเพิ่นมานำ
อุ้ย ตาสะออน
เพิ่นไปได้องค์นกพี่น้อง อันนี้ของคู่หมานครับ
แม่นจ้ะ
ก็โอเคอยู่ครับ ถือว่าหมานอยู่ ผึ้งแดงก็ได้ ส่วนมากสิผึ้งแดง ตัวนี้
เนาะ
ของผมครับ ผมย่างไปหา
เห็ดบ่อดิน อุ้ย ก็มีแต่ดอกงามๆ ตอนสวนเนี่ยเนาะ เห็ดบ่อดินพุ้น ครับผม พี่น้องเอ้ย แกงแซ่บเด้อ
อันนี้ก็ได้อยู่ ได้แน่อยู่ครับ
จ้า
มาก็กดไลค์กดแชร์ให้คู่หมานนี่ด้วยครับ
จ้า
สำหรับคลิปนี้ก็หมานอยู่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาชมคลิปของคู่หมานชาแนล มีแต่ความสุขความเจริญ ถืกรางวัลที่ 1 ถืกเลขสามตัวตรงเด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้อง ถ้าเพิ่นพามา